ສະບາຍດີເນາະ ພົບກັບຊ່ອງເຮົາອີກແລ້ວເນາະ ສາຍລົມຫວຽດນາມ ວັນນີ້ກໍມີເวลาอีกแล้วเนาะ มา test เครื่องให้ลูกค้าแข่งจำปาสักเนาะ เป็นอ่ารุ่น Tactico สองพันสิบสี่ตัวนี้โมเดลสองพันสิบสี่เด้ออ่ะงามๆเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ ประกอบมีอย่างแน่ทำประกอบซะเนาะ อ่าหนึ่งมันชุดโหลด Tactico เนาะตัวนี้เนาะ เป็นสองพันสิบสี่ส่วนวาล์วกับวาล์วกาลิแก๊สเด้อตัวนี้ อ่า อัปเกรดแล้วอัปเกรดเป็นเวทมูเมียเนาะของเยอรมันของแท้ใส่ตัวนี้จะโหลดลมไวหลายเนาะตัวนี้เนาะถังมันถังคาร์บอนนะตัวนี้ ศูนย์จุดห้า ส่วนเราแม่นเราอ่านั่นนะเราของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนาะสิบสองเกียวตัวนี้เก็บเสียงกับเก็บเสียง Tactico เด้อของใช้งอน ส่วนกล้องเนาะกล้องของอ่า Discovery เนาะสามลบสิบสองคูณสิบสอง อาร์ อาร์ ซี ตอนนี้มีไฟในเลนนะตอนนี้เนาะปรับไฟในเลนนะงามเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะของลูกค้าแข่งจำปาสักเด้อตอนนี้เด้อวันนี้ก็สิมายิงคือเก่าเนาะระยะพูละสามสิบเมตรเนาะหูเก่าหูเดิมเดี๋ยวจะใช้สโคปแคมตัวนี้ถ่ายเนาะเดี๋ยวจะใส่อันนั้นกล้องนี้ถ่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันน้องกันเลยเนาะนะตอนนี้ก็อยู่ในปืน Tactico เนาะเดี๋ยวมา test ให้ลูกค้าจับปะซักกันเด้อให้เบิ่งน้องกันเลยลมแล้วเนาะมันนี่ก็จำหูเก่าเลยได้เบิดเลยเนาะเห็นอยู่มันเนาะ